มินมิน ชื่อผมเหรอ
คุณ คุณ
คุณเนี่ยคุณ มินมินนะ
ห้ามแอบดูสิคุณ
สายไปแล้วล่ะครับ แต่มินมินเห็นไปแล้วอะ มินมินขอโทษนะ
นี่ ผมรู้นะ ว่าคุณแกล้งผม แต่ทำไม ผมถึงรู้สึกชอบคุณไม่รู้ ว่าแต่ของผมล่ะ คุณตั้งว่าอะไรล่ะ
ก็ ตั้งปกตินั่นแหละ ผมขอตัวไปคุยโทรศัพท์นะ ขอโทษนะครับ ขอทางมินมินหน่อยได้ไหม